สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้ได้ ปลานิลนึ่งจะนึ่งปลานิลจ้ะทุกคนจ้ะมีผักเต็มถาดจ้ามีผักสลัดแล้วก็ตำชิมแจ่วแซ่บๆจ้ะทุกคนแจ่วปลาร้านะคะแจ่วปลาร้าแล้วก็มีบวบบวบนึ่งนะคะแล้วก็มี ดอกกระหล่ำมีถั่วมี หน่อไม้ต้มนะคะทุกคนจ้ามีผักกาดนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือ ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้าทุกคนจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าทุกคนก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณค่ะ มาใจแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้าเปิด อุโมงค์จ้า มาจ้า แซ่บๆนำกัน มาจ้าขอบอุ้ยข้าวเหนียวด้วยจ้าพี่น้องขาดไม่ได้เลย ตำแจ่วปลาร้านะแจ่วปลาร้าทานกับปลา อะไรเนาะ ทานกับปลา นึ่งปลานะคะทุกคนมาคุยคุยกันเลยจ้าอุ้ยขอจำก่อนจ้าพี่น้องจำน้ำพริกเนี่ยคุยน้ำพริก ทุกคน อร่อยมาก พี่น้องเอ๋ย แจ่วปลาร้า อือ ปลา ทุกคน นึ่งปลา นึ่งปลาหนึ่งแซ่บแซ่บ เนื้อแบบว่าหวานจ้ะทุกคน ปลานิล เนื้อขาวขาว แซ่บๆเหมือนกัน วันนี้เราได้ นี่ทุกคน อันนี้ตึ้งนึ่งเอานะคะอันนี้นึ่ง ดอกกระหล่ำ แซ่บมาก มีหน่อไม้ต้ม เนาะ วันนี้ได้หน่อไม้ต้ม คุยกับเจียวปลาร้าเลย อืม เลิศ สุดยอด อืม อืม แซ่บเวอร์ อืม แซ่บมาก อืม ตำเผ็ดๆวันนี้ ข้าวเหนียวคำใหญ่ ขออนุญาตใช้มือมันเนี่ย สุดๆน้องจ๋า วันนี้เราจะ ห่อปลา ห่อปลานะคะทุกคน เราก็จะ คุยน้ำพริก ใส่ในนี้นี่จ้ะทุกคน มาเลย ลงเรือน้อยลอยบุญมาจ้ะเขามุ่ง อืม เลิศ ดอกกระหล่ำจิ้มแจ่วปลาร้า อืม แจ่วพริกสดนะ คั่ว คั่วพริกสดแดงกับเขียว แล้วก็มาตำ แซ่บมากคน จิ้มเบ๊ะๆอืม อืม สุด เลิศมาก คุยคำไม่ใหญ่ บวบ หวาน มาจ้ะ แซ่บเลย เข้ากันเข้ากัน แจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดก พริกสดคั่วนะคะทุกคน อืม สุดยอด อร่อยเลิศมากๆจ้ะทุกคน แซ่บแห้งแซ่บคัก อืม อ้าปากกว้างๆ ฟิน ทานผักเยอะๆมีประโยชน์นะคะทุกคน มา คุยน้ำพริก คำใหญ่ๆ ประกาศลูก อืม เลิศ คนไม่เยอะนะ หน่อไม้ต้ม แซ่บๆ แซ่บแห้งพี่น้อง จะหมดแล้ว อืม เราจะเปิดก้าง นี่จ้ะทุกคนเปิดออกจ้าเปิดประมาณก้างก็เห็นเนื้ออยู่ด้านล่างนะคะทุกคน นี่จ้าเนื้อขาวๆนี่จ้ะ เนื้อปลา เนื้อปลาเป็นจะแซ่บป่ะจ้ะพี่น้อง เนื้อปลาขาวๆไปเลย ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ เกือบจะหมดแล้วทุกคน แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลี แซ่บครับพี่น้องนะ ปลานิล นึ่งปลานิล จับบ๊ะจ้ะพี่น้อง สุดยอด วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะทานไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย